หนาวจังเลย อากาศก็ดี เหงาจังเลย เดินคนเดียววันนี้ โอ้โห เย็นเจี๊ยบ เดินคนเดียว โอ้ โอ้ย เดินคนเดียวค่ะ เดินไปเรื่อยๆ โอ้ย โรงงานนะโรงงาน ชีวิตกระเทย โอ้ย ชีวิตรันทดจังเลย ดูสิคะ เขาเข้ากะกันตึมตึมตึมทำงาน กระเทยถามหาแต่วันหยุดค่ะเดี๋ยวนี้ ถามแต่วันหยุดนะคะ ไม่ให้หยุดก็หยุดโลดค่ะ ตอนนี้ ไม่สนเนอะค่ะ ให้ญาติการญาติการตายพอดีเจ้าชีวิตนี้ งานไปเรื่อยๆ ดูสิคะ เสียงโรงงานตอกเหล็กตึมตั้มตึมตั้ม ระหว่างเขาทำงาน เรา ก็เลาะหาซื้อเหล้าซื้อเบียร์เมา ดูสิ โอ้โห ดูสิ โรงนี้ไม่หยุดนะคะ ทำเป็นโลด เดือนหกเจ็ดล้านทำเป็นโลด